โอ้ยนี่เขาคิดยังไงให้เรามาทำงานที่นี่ล่ะเนี่ย เฮ้ย ในเมื่อเราเปิดไฟแล้ว แต่เดี๋ยวนะ ของเล่นมันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย หายไปได้ยังไง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเอา โอ้ยแย่งคลีน วันนี้นะคะเรามาทำงานที่ไหนไม่รู้นะคะ แต่อยู่ดีๆ ตุ๊กตาก็หายไปไร้ร่องรอย โอ้นี่ แล้วฉันถามจริงนางตัวใหญ่มากนางขึ้นไปได้ไง ฉันตัวเล็กทำไมยังขึ้นไม่ได้ เออที่จริงเราเล่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอ reset ตัวเองก่อน นะคะทุกคน นี่สวัสดี นี่ เอิมเออเรามีคณะนะ เอ้ยเดี๋ยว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 อ้าว นี่เรามาเล่นใหม่เลยเหรอ ตกใจ เกือบตาย อ่ะ เอ๊บเอ๊บไปเรื่อยจ้ะเออว้าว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  ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไมเราชุดสีดำนะคะ ก็เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณนะคะ แล้วก็มัน เอิ่มก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มันไม่มีสัญญาณ อืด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  มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วรีบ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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้จะมารู้ให้ให้ขอโทษด้วยนะคะ ที่เสียงดัง ไม่มีกับดักใช่ไหมอืมไม่มี เปิดไฟด้วย มืด ฮะ เกมที่หนึ่ง ทุกคนเราไม่กล้า ท่องนะโมเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอุ้ย เพื่อน เดี๋ยวเราว่าเราไปทางนี้ เออไปทางนี้ นะ ไม่เจอใช่ไหม ไม่เจอนะ อย่านะ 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 เดี๋ยวนะ ทุกคนเราไม่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะเราไม่กล้ามองอ่ะ มองอย่ามองไม่อยากมองหลังอ่ะแต่มันแบบไม่มีป้ายอะไรเลยอ่ะ อุ้ย เสียงมาแล้ว เสียงมันมาแล้ว ได้ยินเสียงไหมนี่ไงลูกสองลูกสองทุกคนมันตามมาแน่เลย เราไม่เห็นได้ไงสีเขียวทุกคนเห็นสีเขียวไหม ทุกคนเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ ไปทางไหนอะ เฮ้ยเอาต้องเลี้ยวอีกเหรอ ทุกคนเสียงมันมาแล้ว เสียงมันมาแล้วเสียงมันมาแล้ว เฮ้ยทุกคนเสียงมันมาแล้ว อือ เฮ้แกตามมาไม่ทัน จำนั้นน่ะ เราไม่ได้ค้างเลยใช่ไหม ใช่ไหม เอิมมาไม่หมดนะคะ ซึบ อ่ะสโปไรโตดิชาลมโยในมีเตอร์เพียง เอบเออเรียบร้อย เพื่อนฉันตกพร้อมเธอเลย เราเป็นผู้หญิงทำไมแปลกๆ เอิมมันค้าง เพราะเราเอาเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่า เอิมมอนรับพอยโอ้โซเกบาไว้เด โอ้ย ไม่มีกับดักใช่ไหมคะ โอเคไม่มีเรียบร้อยหายห่วง โอ้พระเจ้าช่วยไปยังไงวะเนี่ย ถ้าลงไปปุ๊บนี่ฉันเป็นฮอทดอกเบนเลยนะ เออจริงด้วย เออไม่น่าพูดเลย อยู่ดีๆกลายเป็นฮอทดอกเบนนะคะสุดยอด เออเอ้ยไม่เอาตัวช่วยไม่มีตังค์ ไม่มันไม่ เออ เออช้าจัง แป๊บนะคะ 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 อย่าตกนะฉันไม่ชอบโอเคไม่ตกนะคะเรียบร้อย โอ้ my god เขาเป็น A E I O U เหรอวะเนี่ย โอ้ my god ถ้าเกิด อุ๊ยตอนนี้เขาหันมาหลังหันหลังแล้วเขาหันหลังควีน อุ้ยไม่ <laughs> เอ็นได้ไม่ใช่แล้ว กรีนแล้ว สีแดง อุ้ย น่ากลัวดูหน้ามันดีทุกคนมาพร้อมกับ A E I O U หยุดก่อนนะคะเราต้องหยุดก่อนก่อนที่มันจะหันหน้ามานะคะ ไม่ ตกใจอ่ะ โอ้ทุกคนดูหน้ามันดี น่ากลัวมาก ในที่สุด ชุดเราก็มาสักทีนะคะอุ้ย สวัสดี ชุบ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  โอ้ ฟันมันทำไมสะอาดจังอะ โอ้ ละก่อย ไปแล้วฮ่า ดึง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 อะไร อะไร อะไร นึกว่ามันปิดประตู เวลาทำไมไม่รู้ ไปยัง โอ้พระเจ้าช่วยมาถึงก็จะเป็นหน้าแท็บไฟ แท็บเรล โอเคเพื่อนไปได้นะคะ เราเดินไปตาม อุ๊ย เอ๊ะทำไมเราไม่ตายอ่ะ อ้าว ทุกคนหน้ามันไม่ใช่โผล่มาเป็นในหน้านั้นนะ ใช่ไหม โอเค หายห่วง ท้องไม่ค่อยจะดีอุ้ยไม่ได้กินน้ำปลาร้ามานะเพื่อนรอเราเหรอขอบคุณนะ เร็วๆ เพื่อน เอ้า what what is it เออ เราไปได้ใช่ไหมเออได้ แล้วเราก็จะไปทางนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รอเรา อุ้ยทำไมเพื่อนหน้าน่ากลัวมากเลยอ่ะแล้วนางคือแบบมีกล้ามด้วย เฮ้ว เออ อ่าเกมอะไรคะเนี่ยเลเวลที่สามค่ะ อืมไม่นะ ไม่นะเราต้องขึ้นไปอยู่ที่สูงนะคะจนกว่ามันจะ เตเวลามัน what what เอิม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฉันยังไม่ได้เล่นเลยพระคุณ เดี๋ยว ฉันยังไม่ได้เล่น อ้าวทำไงนะ อ้าวทำไงอะทีเนี้ย ไม่ได้เล่นเทีย มึนนะทุกคนมึนเดี๋ยวลอง reset ตัวเอง reset ตัวเอง ดูนะ อึ๊บ ดูสิ ตัวเองจะเข้าไปอยู่ในที่เล่นเกมหรือเปล่า อ้าวยังอยู่ที่เดิมนี่หว่า สิบห้าสิบสี่สิบสามอ๋อ เกมมันกว่าจะเริ่มอ่ะทุกคนใช่หรอ ใช่ปะ เตรียมตัวขึ้นที่สูงเลยจ้ะ เก้า หนึ่ง อุ้ย สิบสี่สิบสามสิบสองโอ้ยตาย ตายแน่ทุกคนตายแน่ต้องตายแน่แน่ ฉันว่าไม่ใช่ไม่มีทางรอดเพราะนางมีแบบโอ้ คืออุ้ยฉันยังไม่ทันขึ้นเลยเธอเวลาจะหมดแล้วเวลาหมดแล้ว แล้วก็แอบจากตรงนี้ไปสิคะ อุ้ย อุ้ยสามเก้าอุ้ยนานอยู่นะนานอยู่ลูก ทุกคนเรากลัว เรากลัวว่ามันจะมาแล้ว อุ้ยนางมาแล้วว่ะ นางอย่าไปกระโดด เสียงอะไรของนางเชฟเป็นเชฟเป็นเชฟเป็น ทุกคนเราอย่าเบาเสียงมันมาก อีบ้า มันมาเร็ว มันมาเร็ว มันมาเร็วทุกคนตัวแล้วมันมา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 แล้ว สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง เร็ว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 ประตูเปิดเปิดเปิดเร็ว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  เร็วดิ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เพื่อนยืนรอเราอ่ะ อี เดี๋ยวเราขอลองแอดเพื่อนคนนี้ไปนะคะ โอเค แอดไปแล้วกัน โอเค เปิดไฟฉาย เออ ไปแบบสไลเดอร์จริงปะเนี่ย เอิมเดี๋ยวนะ ทุกคนมันไม่ใช่สไลเดอร์หรือเปล่า ช้ามาก ก็เหมือน slow motion เลย เอาเริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็วแล้ว โอ้ย หัวเริ่มโนแล้ว <laughs> โอ้ โอ้โว้ เพื่อนทำไมเพื่อนเดินนั้นทำไมฉันสไลเดอร์ หัวฉันเป็นอะไรแล้วอ่ะเออ buttery butterfly โอ้ยหัวทิ่มเลย บัตเตอรี่ เดี๋ยวนะ เอ้ย เดิน อ้าว what โอเค เพื่อนไม่กล้าไปคนเดียวเลยสิ โอ้ยอ่ะเพิ่งเพิ่มข้อความมาได้ไหม ฉันกลัว อ้าวเพื่อน อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่ามีผีนั่นอีกอ่ะ อือ เสียงมันแบบ ว้าวไม่ได้ไม่ได้ ตกใจ ผีมันมา ทุกคนไม่กล้าไป เพื่อนก็ไม่กล้าไปเลย ทุกคน ทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยบ้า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  โอ้ ไม่น่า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 ทุกคนมันตามมาไปยังไงอะไปยังไงอะเอาอยู่ดีๆก็มาเจอทางพอดีเลย เย่ว่าจะผ่านมาได้หัวใจแทบจะไหวไปยังไงอะทางนี้เหรอเราก็ไม่รู้นะคะเราไม่เคยเล่น <gasps> อย่าบอกนะคะว่าต้องดิฟโอ้พระเจ้าทุกคนเราต้องดิฟอ่ะวางไฟฉายแต่ไม่รู้ว่าจะดิฟได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวีไม่ผ่านอีกแล้วทุกคนเราเล่นไม่เป็น <laughs> ทุกคนถ้าไม่แน่เราอาจจะตัดไปตอนที่เราผ่านแล้วก็ได้นะคะ <laughs> เพราะเราก็ไม่เคยเล่นแบบอะไรประมาณนี้อ่ะอึ๊บอึ๊บชึ่งอึ๊บไปไปไปโอ้โหแบตเตอรี่แบตเตอร์ฟลายอืมเราว่าเราน่าจะตัดดีกว่านะโอเคทุกคนเออไม่ใช่จบคลิปนะคะเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราเออวิ่งในนี้เสร็จนะคะโอเคตัดกันเลยฟิว